สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือไมค์ที่ผมจะได้เอามาใช้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับนี่เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ หลังจากที่ไลฟ์นะครับไปในคลิปบูมานะครับก็ตอนนี้นะครับประสบปัญหาเรื่องกล้องนะครับกล้องถ่ายรีวิวนะครับมันค่อนข้างมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเป็นผลเสียต่อการทำคลิปมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็เลยจะใช้ กล้อง ที่เป็นกล้องโทรศัพท์แล้วกันนะครับทุกท่านก็หวังว่าจะทำให้ทุกท่านสนุกได้เหมือนเดิมเนาะไม่รู้ว่าภาพอะไรนี่มันจะออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับในช่วงนี้แล้วกันนะครับจะเป็นกล้อง iPhone 12 Pro Max นะครับในการถ่ายรีวิวเนาะแล้วก็มีไมค์นะครับ Saramonic นะครับเข้ามาช่วยเพื่อ ระบบเสียงที่ดีขึ้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะขอวางไมค์ไว้ตรงนี้นะครับทุกท่านอย่าไปโฟกัสที่มันนะโอเควันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนที่ น้อยคนจะรู้จักนะครับจะเป็นเด็กๆซะส่วนมากนะครับที่จะรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือก๊อง เคยได้ยินไหมก๊อง ก๊องนะผมไม่เคยที่จะไปดูการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้จักเรื่องนี้เลยนะครับจน ผมไม่มีช่วงหลายปีที่เคยดูนะครับมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตที่แบบเข้าอะไรง่ายสะดวกเหมือนทุกวันนี้นะครับก็มีทีวีก็เปิดไปก็มีแต่ก๊องเปิดไปก็มีแต่ก๊องเปิดไป ก็เลยดูนะครับดูก็เป็นการ์ตูนกะโหลกกระโปกฮานะครับแบบว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะครับที่แบบไป เล่นกันกับสัตว์ตัวนั้นตัวนี้นะครับซึ่งงานชุดนี้นะครับก็เป็นงานที่น่ารักมากๆนะครับทุกท่านที่แบบเขาได้ปั้นออกมาผมก็เลยทำการสั่งซื้อไปเพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่างานชุดนี้เนี่ยนะครับจะ น่ารักสักขนาดไหนเนาะเห็นกล่องเล็กๆอย่างนี้นะ หนักมากนะครับน่าจะมี ประมาณ4โล5โลได้ผมจับแล้วแบบผมตกใจเลยว่าเอ้ยทำไมกล่องเล็กๆเนี่ยมันหนักจังเลยนะครับก็มาเรามาดูกันนะครับไอ้เต้าก้องเนี่ยนะครับว่าไอ้เต้าก้องเนี่ยมันจะน่ารักสัก แค่ไหนเนาะ มากนะครับในการ์ตูนของเรื่องนี้เนาะแต่ก็ เคยดูแล้วกันนะครับรู้จักชื่อนะครับ โอ้โห นี่นะครับเป็นกล่อง art box เนาะเดี๋ยวเทออกมาก่อน โอ้โหหนัก หนักจัดเลยอะหนักมากๆนะครับก็ นี่เป็น art box นะครับสีดำ กริบเลยนะครับแล้วก็เป็นตาของก๊องนั่นเองก๊องก็คือตัวไดโนเสาร์นะครับนี่คือค่าย SHC นะครับ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันปกติไม่ได้เก็บอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้แบบว่าชอบ ด้านล่างเขาก็เขียนอ๋อมันเป็นชื่อเว็บ นี่ copyright ด้วยนะ อย่างกับงานลิขสิทธิ์เลยหรือลิขสิทธิ์วะหรือไม่รู้ว่ามันคือลิขสิทธิ์ แต่ไม่น่าใช่นะครับ มันราคา 2-3 พันเอง ไม่เป็นไรนะครับลิขสิทธิ์ไม่รู้นะครับไปว่ากัน ก็ แกะมาจะเจอโฟมด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวโฟมออก มี ตัวฐานนะครับ มีก๊องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปลานะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ ชุดนี้เนาะก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ออกมาทีละชิ้นเลยแล้วกันนะครับทุกท่าน โหฐานโคตรหนักนะครับ แต่ผมแบบว่ามีความรู้สึกว่ามันจะเป็นงานลิขสิทธิ์เลยนะ เดี๋ยวทุกท่านดูช่วยกันหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่รู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่คือใต้ฐานนะครับ มันจะมีเว็บของมันด้วยนะ ซึ่งมันเขียนว่า Copyright นะครับ 2020 Made in China นะครับ ซึ่งไอ้คำว่า Copyright เนี่ยนะที่จะบ่งบอกว่ามันคืองานลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีเว็บนะครับโฟเลยด้วยนะครับ เขียนว่า folei นะครับ .com เนาะ นี่คือชิ้นแรกนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ มี3ชิ้นเองนะครับ สุดท้ายก็คือกล้องนั่นเองนะครับ นี่ ไดโนเสาร์ เจ้าเร่นะครับ ไม่มีฟันด้านบนนะครับ นี่คือกล้องนะครับ มีฟันด้านล่างไม่มีฟันด้านบนนะครับโอ้โหแล้วก็ไม่มีเดือยด้วยนะ งานชุดนี้เป็นชุดแม่เหล็กทั้งชุดเลยนะครับโอ้โห โคตรแน่นนะครับ ดังตึ้งเลย โอเค เราก็ได้อุปกรณ์ทั้งหมดขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์น้อยมากๆนะครับถ้าทุกคนสังเกตนะครับก๊องเนี่ยนะครับจะมีหน้าฐานนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นป้ายนะครับ GON นะครับ ก็คือก๊องนั่นเอง ป้ายก๊องอยู่นี่นะครับ ซึ่งก๊องเนี่ยนะครับมันยืนอยู่ ริมแม่น้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ part น้ำนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่างับปลาได้นะครับ ปั๊บ เป็นไงโคตรเท่นะครับ งับปลาได้นะนี่คือท่างับปลานะครับของก๊องนะครับผมโอ้โห มันเนียบๆนิ่งๆน้อยๆแต่ว่ามันดูทรงพลังดูแบบมีออร่าดูแบบ ดูหรูดูแพงนะครับ มันเป็นงานที่ ไม่ได้มีอุปกรณ์เอฟเฟกต์อะไรเยอะเหมือนกับเราแกะพวกงานดราก้อนบอลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า มันดีอ่ะ มันดีอ่ะนะครับ แล้วเป็นการ์ตูนที่แบบคนไม่ค่อยรู้จักด้วยนะครับ มันก็เลยแบบ ยิ่งทำออกมาแบบเดี๋ยวรอดูนะ อาจจะมีราคามีคนตามหานะครับ ตัวนี้เนี่ย อุปกรณ์นะครับ ก็อย่างที่ให้ดูนะครับ แม่เหล็กโคตรแน่นนะครับ นี่ก๊องนะครับเอาออกมายืนอยู่เดี่ยวๆได้ ออกมายืนเล่นอ้าปากหรือเอาอะไรมาเล่นด้วยก็ได้นะครับ ตัวปลานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเวิ้งอยู่ ซึ่งมีแม่เหล็กฝังอยู่ข้างในนะครับ ก็เข้ามาในปากก๊อง มันก็จะเข้ามาอยู่ในล็อกอย่างนี้เลยนะครับซึ่งฐานเนี่ยนะครับสามารถแยกเล่นได้เราจะไปเล่นแบบไหนก็ได้นะครับตามสไตล์เราสามารถเอาไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับสนุกสนุกได้เลยนะครับแล้วก็วางก๊องลงไปในฐานของตัวมันนะครับผมนี่ นะ โอเคเดี๋ยวผมให้ทุกท่านนะครับที่ดูรายละเอียดของงานชุดนี้นะครับแล้วเราก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันดีกว่านะครับว่าจะได้สักกี่คะแนนดีครับผมโอเคครับท่านเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับตัวงานนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นป้ายก๊องนะครับซึ่งเป็นตัวภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะก็ทำมาได้น่ารักดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฐานนะครับขอเลื่อนนิดหนึ่งเนาะ ด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของแม่น้ำนะครับที่ก๊องเนี่ยมันไปกัด ไปงาบปลาขึ้นมานะครับแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะมีเป็นพวกหญ้าพวกเห็ดนะครับเป็นหิน นะครับ ต่างๆอยู่ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็พื้นหญ้าเนี่ยก็ลง detail มาค่อนข้างดีนะพื้นหญ้าเนี่ยนะครับ ลง detail มาดีนะครับในส่วนของตัวก๊องนะครับผมจะขอปลาออกก่อนนะครับ ก๊องเอาปลาออกมาเฮ้ยน่ารักมากลูกนี่นะครับก๊องเนี่ยนะครับก็ด้านหลังนะครับจะเป็นผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดขาวๆเนี่ยก็ไหลมาตั้งแต่หัวนะครับไปจนถึงปลายหางเลยนะแล้วก็เป็นตัวผิวนะครับของก๊องนะครับนี่ก๊องมีมือด้วยนะนี่มือเล็กๆนะครับก๊องเนี่ยเป็นทีเล็กตัวเล็กนะครับแล้วก็นี่นะครับดูตา ดูอย่างนี้เหมือนจิ้งจกเหมือนตุ๊กแกไงไม่รู้นะครับ ฟันนะครับ มีฟันอยู่แถวล่างแถวเดียวนะครับข้างบนไม่มีฟันนะเพราะว่ากัดปลาอยู่นะครับนี่นั่นก็เป็นสีของก๊องก็มีไล่เข้มอ่อนนะครับตามตัวเนาะแล้วก็นี่ก็คือด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราดูก๊อง เข้าไปลูกครับ นี่เข้ามาแน่นเลยนะสังเกตว่าผิวเนี่ยของปลาเนี่ยนะครับมันเข้าไปกับปากพอดีเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นตัวปลานะครับที่ก๊องได้จับขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับต้องบอกว่าตัวใหญ่นะปลาตัวใหญ่เลยนะครับ นี่เต้าก๊องก็งาบมา นี่ ยังไงปลา บอกโอ้โดนแดกแล้วนะครับ นี่ก็คืองานโดยรวมนะครับของก๊องนะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โห งาบปลาตัวใหญ่มาเลยนะไอ้เต้าก๊อง มีมือเล็กด้วย น่ารักมากนะครับผม โอเคครับท่านเป็นไงบ้างครับสำหรับงานชุดนี้เนาะก็ให้ไปนะครับ 8.5 เต็ม 10 นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าตัวก๊องเนี่ยนะครับมีการลง detail ในส่วนของตัวผิวของก๊องเข้าไปอีกจะสวยกว่านี้นะครับแต่ว่าโดยรวมนะก็ถือว่างานดีแล้วนะครับแล้วก็ราคาก็สมกับงานนะครับอาจจะ เกินคุ้มค่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับงานชุดนี้เนี่ยอย่างก๊องเนี่ยมันเอาไปเล่นได้เยอะมากนะครับมันเป็นไดโนเสาร์อ่ะจะไปเล่นกับอะไรก็ได้จะเข้ากับฉากดราก้อนบอลก็ได้นะครับซึ่ง คุ้มนะผมว่าใครที่ซื้อไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับงานชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ แหม คือมันถือว่าไม่ใช่ของสะสมแล้วกันนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านก็ได้นะครับเอาไปประดับตกแต่งวางข้างทีวีนะครับบนตู้ในชั้นสวยๆงามๆน่ารักน่ารักนะครับ หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่น่ารักอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับก๊องนะครับเกิดมาจากค่าย SSG นะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ